นุ๊ก สุทธิดาเขียนจดหมายหาเจเจตรินเผยปมในใจกับปุ๊กกี้เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ได้ร่วมขึ้นคอนเสิร์ตแกรมมี่ อาร์ เอส สำหรับนักร้องสาวนุ๊ก สุทธิดาที่ล่าสุดเจ้าตัวเผยว่าเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกสนานแล้วก็เหนื่อยมากซึ่งการมาร่วมงานกับศิลปินแกรมมี่ก็ต้องมาปรับตัวกันใหม่เพราะวัฒนธรรมของ อาร์ เอส และแกรมมี่บางอย่างก็ไม่เหมือนกันเลยครั้งนี้นุกขึ้นโชว์คู่กับมอสปฏิภาณก็รู้สึกละมุนดีจากที่ปกติเคยอยู่แต่กับเต๋าสมชายถามว่าที่ผ่านมาเคยมีตำนานรักข้ามค่ายเหมือนคู่เต๋านัทหรือเจมส์ทาทาบ้างไหมนุกบอกว่าอยากมีเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสก่อนยอมรับว่าเคยเขียนจดหมายไปหาเจเจตรินสมัยตั้งแต่ตัวเองยังไม่ได้เป็นนักร้องแต่ปรากฏว่าพี่เจไม่ตอบกลับพอวันหนึ่งได้มาเป็นนักร้องและมีโอกาสเจอพี่เจก็ได้บอกพี่เขาไปว่าเคยเขียนจดหมายหานะแต่พี่เจไม่ตอบพี่เจบอกว่าเป็นเพราะไม่ได้ให้ซองติดสแตมป์แนบมาด้วยหรือเปล่าซึ่งเป็นการ